ไล่ข่าวว่า นี่ พอดีอีหลวยข้างบ้านเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังเมื่อวาน อีหลวยข้างบ้านเขาไปรู้ข่าวมา เขาได้ข่าวมาว่าล่าสุดเนี่ย อีฮุนเซนเนี่ย เขาส่งอีเบนเนี่ย เข้ามาที่ประเทศไทย แล้วก็มาทวงเงินคืน ประมาณหลายหมื่นล้านบาท ที่ฝากใครก็ไม่รู้ เอาไปซื้อหุ้นบางจาก และปรากฏซื้อก็ไม่ได้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วล่าสุดเนี่ยอีเบนจมนจะเมนอีเบนจมนเบนจามินเบนจมวยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่มีการอภิปรายในสภานะไอชื่อเบนเบนนั่นน่ะนะนั่นแหละ ล่าสุดปรากฏว่ามาทวงเงินมึง และปรากฏว่า ไอคนที่จะต้องรับทวงเนี่ยมันอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ไอคนที่จะต้องคืนเงินมันอยู่ในคุก ทีนี้ปรากฏว่าไม่มีใครรับรู้ อีลูกมีที่บ้านก็ไม่มีใครรับรู้ไม่มีใครรับทราบ และอีกคนที่ตกลงเจรจากันเป็นแบบดีเนี่ยปรากฏมันอยู่ในคุก จะเข้าเยี่ยมก็ไม่ได้เดี๋ยวเกิดดราม่า และขณะเดียวกันจะไปหน้าเรือนจำก็ไม่ได้ไม่ใช่ญาติ จะเข้าไปทวงเงินในคุกก็ไม่ได้ปรากฏว่าไม่ได้ลงชื่อในการเข้าเยี่ยม และขณะเดียวกันจะปรากฏตัวก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวกลัวตำรวจจับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เจรจาอะไรตอนที่น้อยตอนที่ลูกตัวเองมีอำนาจ และขณะเดียวกันตัวเองเนี่ยเป็นคนบัญชาการอำนาจนั้นทั้งหมด ปรากฏว่าล่าสุดทำให้เขาไม่ได้ เอาเงินคืนเขาไปซะ ทีนี้ล่าสุดดิฉันก็ได้ข่าวมาว่า อย่าว่าแต่ว่าจะคืนหรือไม่คืนเลยไอ้ตระกูลนี้ขี้เหนียว เอาของเข้ามาเนี่ยเอาเข้าไปทำอะไรแล้วบ้างก็ไม่รู้ แล้วทีนี้ก็ไม่น่าจะได้คืนพอไม่น่าจะได้คืนเนี่ย ทางตระกูลฮุน ทางฝั่งนู้น กับตัว ของล็อบบี้ยิสที่ส่งมาประเทศไทย ชื่อเบนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ ชื่อเบนหรือเบนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ชื่ออะไรสักอย่างนึงเนี่ย นั่นแหละ มันก็มาทวงเงิน มันก็มาทวงเงิน สรุปเลยก็คือประเทศชาติกูเนี่ยต้องเป็นนั่งรองหมอน ประเทศชาติต้องกลายเป็นหมอนรองบ่อนและประเทศชาติเราต้องกลายเป็นเหยื่อ ของการที่ นะ ของการที่อะไรนะ สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ หนูเป็นลูกค้าใหม่อยากรู้ว่าโกโก้ตะกร้าหนึ่งตะกร้าสองต่างกันยังไง ตะกร้าหนึ่งตะกร้าสองโกโก้ตะกร้าหนึ่งตะกร้าสอง โกโก้ตะกร้าหนึ่งตะกร้าสองไม่ต่างกัน <laughs> ไม่ต่างกันแต่ว่ามันมาจากคนละคือร้านค้าดร.มัลลิกามี3ร้าน นะคะมี3ร้านเวลาวิทย์ตะกร้าใส่ในไลฟ์เนี่ยมันก็จิ้ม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 มาหมดเลยไม่ต่างกันค่ะมันเหมือนกันเพียงแต่ว่าเรามี3สาขาเราก็เลยเอาตะกร้าทั้ง2สาขามาเรากลัวว่า บางสาขามีคนกดอยู่แล้วบางสาขาเนี่ยมันว่างอยู่เราก็เลยวิทย์มาหมดเลยเพื่อจะได้ความสะดวกเพื่อเป็นความสะดวกค่ะไม่ต่างกัน ทำไมฝั่งลาวไม่มีพญานาคเหมือนฝั่งนครพนมครับ อ๋อทางฝั่งลาว ไม่มี ทางฝั่งลาวไม่มีไอ้นี่ไง ทางฝั่งลาวไม่มีบ่วงบรรจถร แต่ทางฝั่งไทยเรามีบ่วงบรรจถรมันก็เลยทำให้ทางฝั่งไทยเนี่ย สามารถเห็นเนี่ยพญานาคได้ นึกออกใช่ไหม ใช่ไหม จัดไปเนาะ ตอบคำถามสั้นๆง่ายๆเลย <laughs> พี่ถามอะไรแหกเหล่าแหกกอมากูก็ตอบแบบแหกเหล่าแหกกอแบบนี้แหละ สวัสดีค่ะตะกร้าหนึ่งตะกร้าสองเหมือนกันค่ะ ตะกร้าหนึ่งตะกร้าสองเหมือนกันค่ะ สวัสดีทุกคน ต่อไป อันนี้เนี่ยฉันจะนี่นะ อันนี้ lip tint นะทุกคน lip tint มี3สีนะทุกคนมีใครได้ lip tint ไปหรือยัง lip tint มี3สี สีพีช สีชมพู แล้วก็สี red cherry มี3สีแบบนี้เลย นะคะสามารถไปกดได้ที่ตะกร้าลิปพีช lip tint ตะกร้า lip tint เนี่ยจะเป็นลิปบำรุงปากแก้ปากคล้ำปากดำนะทุกคนใครก็ตามผู้ชายผู้หญิงสูบบุหรี่เนี่ยแนะนำเลยตัวนี้ดีมากเลิศแก้ปากคล้ำปากดำได้ดีมากนะคะใครก็ตามที่อยู่ตะกร้า27นะ359บาทตะกร้าที่27 359บาทแก้ปากคล้ำปากดำได้เลิศสแมนแตนมาก เป็นลิปสักปากนะทุกคนมันเป็นลิปสักปาก แก้ปากคล้ำแก้ปากดำได้ดีมาก ฝนก็จะตกอีกแล้ว
และหัวหน้าพรรคพลังประชา
แต่วันที่ 10นี่กูสิได้ฮู้ว่ากูภูมิใจหรือ อันบ่ไผเข้ามาก็ว่าสิดีบ่พอ3มื้อเขาบอกเปลี่ยนไปเพราะหยังบ่ฮู้หรอกแต่วันที่ 10นี่กูสิได้ฮู้ว่ากูภูมิใจหรือบ่ภูมิใจ
สูอย่ามาล้อเล่นกับระบบประชาชนนะ
ไผเข้ามาก็ว่าสิดีบ่พอ3มื้อเขาบอกก็เปลี่ยนไปเพราะหยังกูบ่ฮู้ดอกแต่วันที่ 10นี่กูสิได้ฮู้ว่ากูภูมิใจหรือบ่ภูมิใจ
สูอย่ามาล้อเล่นกับระบบประชาชนนะ
ไผเข้ามาก็ว่าสิดีบ่พอ3มื้อเขาบอกก็เปลี่ยนไปเพราะหยังกูบ่ฮู้ดอกแต่วันที่ 10นี่กูสิได้ฮู้ว่า กูภูมิใจหรือบ่ภูมิใจ
สูอย่า
บ่ผลักดัน
AI
เอาคือบอกไว้แล้วว่าวันที่ 10บัดนี้บ่ผลักดัน เอามันสิบ่เป็นกลายเป็นว่ากลับคำบ่แล้วเมื่อใดล่ะสิได้ผลักดันอีกจักเทื่อเอาปานนั้นว่าสิบ่ยอมเสียแม้แต่ตารางเส้นเดียว เอาบัดที่นี่สิบ่ผลักดัน เอาเฮามาสิได้ประเทศไทยคืนแผ่นดินไทยเฮาคืนเฮาสิได้คืนบ่นี่คันบ่ผลักดันตั้งแต่ตอนนี้เนาะตอนมันมีโอกาสนี่แล้วมันสิได้เฮ็ดอีกจักเทื่อ หวังว่าแต่เพิ่นสิเนาะผลักดันให้แล้วๆไปเฮาสิได้ทำมาหากิน
เว้าจั่งซี้เฮาสิมีหวังบ่เฮามีความหวังติเว้าจั่งซี้ เฮาก็นั่งท่านอนท่าฮอดเวลาแล้วเว้าไปความใหม่เว้าจั่งใด คันบ่ผลักดันเฮาสิมีโอกาสบ่เสียใจที่เว้าจั่งซี้เว้าคือต่อบ่ได้เนาะราษฎรเฮาคือต่อบ่ได้เฮ็ดจั่งใดประชาชน เว้าบ่ให้ความคือต่อคือเว้าจั่งซั้นก็ฝากความหวังไว้กับนายกตัว อันเจ้าของประเทศคันเจ้าของประเทศบ่ซอยเฮาสิมีบ่เฮาเป็นราษฎร เฮาจะมีโอกาสเว้ากับผู้ใดก็ฝากถึงแน่ ให้จัดการให้เด็ดขาดแน่กับเขมรคันบ่เว้าเด็ดขาดบ่ได้คืนดอก ที่ดินไทยนั่นน่ะ นี่ล่ะรอวันที่ 10นี่ล่ะ มีโอกาสอยู่วันที่ 10นี่ล่ะแต่คันบ่ผลักดันให้ก็จักสิว่าจังไดแล้วบัดนี้อยากให้นายกลงมาเห็นกับ
ฝนตกอีกแล้ว ล่าสุด นักข่าวก็ไปไล่สัมภาษณ์ประชาชนตามตะเข็บชายแดน ถึงท่าทีของรัฐบาลแล้วก็กองทัพ แล้วก็ที่ประชุมสมชหลังจากที่นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวี เป็นประธานในการประชุมสมช แล้วปรากฏว่า เพียงแค่สปีดแรกของนายกรัฐมนตรี หลังการประชุมสมช ก็ทำให้ประชาชนประทับจิตไม่ลงเลย ประทับจิตไม่ลงเลย